ท่านยืนครับ ถวายความเคารพพร้อมกับนายกนะครับ ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพง ท่านรองนายกอบตตะพงเลขานุการนายกอบต กรรมการมูลนิธิเจ้าฟ้ามหาจักรีวัฒนธรรมจังหวัดระยองกลุ่มวังอังกะลุงผู้วงอังกะลุงผู้สูงอายุตำบลตะพงกลุ่มวงอังกะลุงผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเพ กลุ่มวงอังกะลุงผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบลกระเฉดและกลุ่มวงอังกะลุงผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลแกลงและผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านครับ กระผมนายประจวบ อินอุถาประธานกลุ่มวงอังกะลุงตำบลตะพงขอเป็นตัวแทนกลุ่มวงอังกะลุงเทศบาลตำบลเพ อบตกระเฉดและกลุ่มกลุ่มวงอังกะลุงผู้สูงอายุ อบตแกลงขอขอบคุณท่านนายกทวีปแสงกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพและกล่าวคำถวายราชสดุดีแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และดำเนินกิจกรรมในวันนี้ กลุ่มวงอังกะลุงผู้สูงอายุตำบลตะพงร่วมกับกลุ่มวงอังกะลุงผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเพ กลุ่มวงอังกะลุงผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลกระเฉดและกลุ่มวงอังกะลุงผู้สูงอายุ วงการบริหารส่วนตำบลแกลงได้ร่วมได้รวมตัวกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบเก้า พรรษาวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาส มหามงคลวันคล้ายวันพระราชสมภพ หกสิบเก้า พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคี ของประชาชนชาวไทย โดยร่วมกันบรรเลงดนตรีอังกะลุงและขับร้องเพลงหมู่ด้วยเพลงไทยดำเนินดอนซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทั้งจัดแสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจของพระองค์ โดยมีนักดนตรีร่วมบรรเลงจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก ท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเชิญท่านนายกทวีปแสงกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงเป็นประธานพิธีเปิด กล่าวคำถวายราชสดุดีแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีใครขอเรียนเชิญครับ
ขอพระราชทาน กราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพุทธเจ้านายทวีปแสงกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงพร้อมด้วยกลุ่ม วงอังครุงผู้สูงอายุตำบลตะพงเทศบาลตำบลเพ อบตกระเฉดและกลุ่มอังครุงผู้สูงอายุ อบตแกลง มีความปลาบปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น เนื่องในโอกาส มหามงคล วันคล้ายวันพระราชสมภพ หกสิบเก้า พรรษาวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปวงข้าพเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชม ในพระบุญญาบารมีที่ใต้ฝ่าละอองธุลีบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ นานับการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือประสบนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ในด้านต่างๆได้อย่างมั่งคั่งยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระฤทัยที่เปี่ยมล้นพระเมตตาที่ประจักษ์ ประทับอยู่ในใจของพระสงฆ์นิกร ตลอดจนความก้าวเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติ และประชาชนตลอดมา ขอให้ทุกท่านได้กล่าวตามข้าพเจ้านะครับ ข้าพุทธเจ้า
ข้าพเจ้า
นายทวีปแสงกระจ่างนายกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพง ขอสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอสัตยานว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเทิดทูน
จะเทิดทูน
และรักษาไว้
และรักษาไว้
ซึ่งสถาบัน
ซึ่งสถาบัน
ชาติ
ชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติตน
จะปฏิบัติตน
ให้อยู่ในระเบียบวินัย
ให้อยู่ในระเบียบวินัย
และปฏิบัติตามกฎหมาย
และปฏิบัติตามกฎหมาย
อย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัด
ข้าพเจ้า จะเป็นประชาชนที่ดี
ประชาชนที่ดี
ตอบแทนบุญคุณชาติ
แทนชาติ
และปกป้องแผ่นดินไทย และรู้รักสามัคคี มุ่งบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
น้อม ทดสอบ ทดสอบรู้ทดสอบ ทดสอบ น้อมประนดประนมก่อน บอนฉัตร เทพรัตน์ขวัญประชา นราไสย พระปรีชาปรากฏ ขจรไกล พระบารม
เป็นไลฟ์สดเพจโรงเรียนที่ศูนย์
ีคุ้ม ให้
แต่หนูฝากเพจ
ไทยร่ม
ฝากเพจดีเจไอซ์พาเที่ยวด้วยนะ
เย็น
ได้ มันเป็น YouTube YouTube
ข้าพระบาทชาวระยองขอตั้งจิต
ใน YouTube นะ
น้อมบูชิตถวายพระพร บวรสมัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานสรานฤทัย เป็นมิ่งขวัญ ของไทย ตราบ นิรันดร์ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด ค่ะและนั้นลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นการบรรเลงเพลงไทยดำเนินรอยนะคะเพื่อเป็นการ เอ่อ